บรรยากาศสวยงามขนาดนี้ ธรรมชาติงดงามขนาดนี้ ผักหวานป่ามีมากมายให้เก็บกันตามสบาย มากมายขนาดนี้ ต้องไปที่แพไตยงหมายตามเกาะ สามโลครับ อย่าคิดมาก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการตกปลา เชิญน้าๆมาชมกันได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน คลิปนี้เราเดินทางไปพักผ่อนตกปลากันที่ไตยงเขื่อนศรี
พี่ปองมาจอดแอบ
หมายตามเกาะครับ อยู่ต้นน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีครับ เรามาถึงกันแต่เช้า เพราะว่านัดหมายกับทางไตยงไว้ประมาณหกโมง มาถึงแล้วก็เตรียมขนของลงเรือกันเลย ช่วงที่เราไปกันน้ำจะลดลงไปเยอะ จะเห็นได้ว่าแห้งลงไปเยอะเลย
ลังไปก่อน พวกนี้มันวางบนข้างบนได้
นี่
อันเนี้ยไม่เอาไป เอาเอาไปหมดแหละ แต่ว่าให้เขาเอาลังๆไปก่อน เอาลังๆไปพวกนี้มันวางบนข้างบนได้ อันนี้ยกได้ปะ
ใจรองเท้ายาง
นั่นลังที่ตก
ไอ้มั่งปิดมั่งมีทางฉากตลอด
อยู่ในรถ ลังเอาลังที่ลงก่อนเดี๋ยวพวกนี้มันฝากได้วางทับข้างบน จะรู้ไหมเนี่ย
โอ้ย
อะไรร่วง
อาหารร่วง
ปลามันกระโดดขึ้นมา หนักไหมพี่พาไป
มันมีวับวับแวมแวมด้วย
นี่เรือผมเห็นป่ะนี่ นี่เรือ
รู้ตัวว่าจะโดนปล่อยเกาะเลยเตรียมเรือคายักมาด้วย
โหหนูว่าเล็กทำไมใหญ่แท้
หนัก
เอาวางไว้เนี่ยแหละ
แล้วจะไปได้ไงล่ะรองขากางเกงก็ไม่ได้ถกไว้อะ
เอาอันนี้ลงไปได้เลยปะ
อืม
เดี๋ยว
พร้อมแล้วเราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยครับ ระหว่างทางเราก็เก็บภาพบรรยากาศของสองฟากฝั่งที่เราเดินทางไป ก็เป็นเวลาประมาณถึงครึ่งค่อนชั่วโมงกว่าจะถึงหมาย ส่วนมากสายโยงจะเป็นบริการหมายตามเกาะ แต่เรามาครั้งนี้มีสุภาพสตรีมาหลายท่านก็เลยขอแพเพื่อจะให้สะดวกในการใช้ห้องน้ำและทำอาหาร สิ่งที่ไม่อยากเจอก็ต้องเจอ ครับ มาเลยครับ ทั้งลมทั้งฝน ซึ่งเป็นอุปสรรคมากพอสมควรในการมาครั้งนี้
อ๋อไอ้นั่นโดนไอ้นั่นโดนไอ้นั่นโดน
เตรียมเรือคายักมาว่าจะออกไปตีปลากระสูบก็เลยต้องหยุดรอไว้ก่อนให้ลมหยุดลงไปก่อน เมื่อลมฝนเริ่มสงบเราก็ ลงมือ ตกปลากันต่อ ก็ไม่ผิดหวังครับ ขนาดฝนเริ่มหยุดไปใหม่ๆ ปลาก็ยังกินดีครับ
อ้วนปากเลยอ่ะ
ตัวสั้นเลย
โอ้ยเนี่ยถ้าปล่อยมันไว้อีกหน่อยมันก็เปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่ปลานิลแล้ว
จะเป็นอะไร
ปลาแรกมันขึ้นหนอง
พี่ก้าวถ่ายมุมเนี้ยค่ะ ที่ถ่ายออกไปข้างนอกเขื่อนอะ
เออเออพี่ใช่พี่ใช่ เดี๋ยวไม่โป้งอ่าพี่พี่ใจถ่ายอ่านั่นแหละถ่ายนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ามุมเนี้ยมุมเนี้ยสวย
ดูขึ้น
ปลานิลตัวแรกนะคะ เช้านี้
สามกิโลค่ะ เป็นประวัติการที่ได้วันนี้
ปากถุงมันทำไมมันเล็กวะ
ปลาที่นี้ตัวใหญ่มากครับ อย่างปลานิลตัวนี้ก็น้ำหนักถึงสามโลเลย และอ้วนมากเลย อย่างปลากดตัวนี้ก็เกือบสองโล ปลา ปลากา ปลากาก็อ้วนน่าดูเลยตัวนี้ ซึ่งอาจจะเป็นที่ความอุดมสมบูรณ์ ของระบบนิเวศ เพราะว่าที่นี่อยู่ทางต้นน้ำ ในช่วงกลางคืนเราก็ได้ตกปลากดกัน แต่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เพราะว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมด ก็เลยต้องประหยัดกันไว้ ได้เห็นความสวยงามของผีเสื้อที่ลงมาเกาะพื้นดินกันเป็นกลุ่ม ตามข้อมูลแจ้งว่าส่วนมากจะเป็นผีเสื้อตัวผู้ ที่ต้องการแร่ธาตุสารอาหารเหล่านี้ในการสร้างสเปิร์มและกลิ่นหอมพิเศษเพื่อดึงดูดตัวเมีย และอีกอย่างหนึ่งที่น่าตื่นตา ก็คือ ผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าจะขึ้นอยู่ตามธรรมชาติเยอะมากเลย และยังมีพันไม้อีกหลายชนิดที่น่าสนใจ ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติมากมายครับ ก็ได้ผักหวานป่ามามากมายอยู่เหมือนกัน กินไปสามมื้อก็ยังไม่หมด นางเด็ดแล้วก็ยังได้เยอะ พอสมควรเลยครับ ส่วนที่เห็นนี่เป็นส้ม ขาวน้ำผึ้ง อันนี้ในป่าไม่มี เอามาจากบ้าน สำหรับเพื่อนๆนะนะนักตกปลาที่ชอบสายธรรมชาติ มาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ มีธรรมชาติอันสวยงาม มีอะไรหลายๆอย่างน่าติดตาตึงใจ ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ